Squad members are in the safe zone. Marked remaining up. Good kill. Marking the rest of that squad on. Has been deactivated. This is the end game.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Two Minute Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจอยตัวที่ผมเอาไปโมเพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นจอยตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นจอยสีสีทองตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าคนที่ติดตามผมอยู่จะรู้นะครับ ว่าผมใช้จอยตัวนี้ในการฝึกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ทีนี้ผมมีพี่คนหนึ่งเขารู้ที่ผมรู้จักนะครับ เขาให้ผมส่งจอยไปให้เขาเพื่อไปทำการโมปุ่มเสริมนะครับ อ่าผมก็ได้ส่งไปให้เขาโมให้ก็คือจะเป็นโมทำปุ่มเสริมข้างหลังให้นะครับสองปุ่มนี้ฮะทุกคนมองเห็นไหมครับสองปุ่มก็คือจะมีปุ่มข้างหลังตรงนี้ แล้วก็เพิ่มความลึกตื้นของของ แอล สอง และ อาร์ สอง นะครับตรงนี้อ่าโอเคก็ก็ผมได้ให้เขาส่งไปทำให้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนผมจะไปเทสว่ามันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวผมจะให้ไปดูรายละเอียดก่อนครับ ตอนผมแกะกล่องว่ามันเห็นอะไรบ้างมันได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวไปรับชมได้เลยครับ โอเคครับอ่าและนี่ก็คือกล่องที่อ่าที่ผมได้หลังจากที่ผมส่งจอยไปโมให้ให้พี่ที่ผมรู้จักไปโมให้นะครับ ก็สิ่งที่จะได้ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของเปลี่ยนแล้วก็อะไหล่ที่อยู่ในกล่องนะฮะที่ที่ที่ผมไม่ได้พูดที่ผมไม่ได้บอกนะครับในคลิป แต่ว่ามันก็จะมีพวกอะไหล่ของเปลี่ยนของพวกอย่างเช่นปุ่มเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับที่เวลาปุ่มมันเสียก็สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ ก็จะมีปุ่มพวกในรูปแบบสามเหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนั้นนะฮะเป็นปุ่มเอาไว้เปลี่ยนในในตัวปุ่มหลังอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นลักษณะจอยที่ที่ผมได้รับนะครับ ที่ที่ผ่านการโมมาที่เรียบร้อยแล้วฮะอ่าก็ข้างหลังก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พูดเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เอาให้ดูนั่นเอง ตอนที่ผมถ่ายคลิปเปิดกล่องนั่นเองนะฮะก็รอบๆนะครับ อืมก็จะข้างหลังนะฮะในด้านหลังก็จะมีปุ่มสองปุ่มนะครับ ที่ได้รับการโมเพิ่มนะครับ ก็คือปุ่มทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็คือจะเป็น เค วัน และ เค ทู นะครับ แล้วก็จะเป็น trigger อ่าเสริมความลึกตื้นนะครับ ของตัว อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง นะครับในปุ่มนี้ ถ้าเราดันขึ้นมันก็จะทำให้การกดของ R อาร์ สอง มันก็จะสั้นลงนั่นเองนะครับอ่าก็จะตอบสนองได้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็จะเป็นได้ได้ปุ่มเสริมมาสองปุ่มนะฮะก็คือทางซ้ายและทางขวาก็คือ เค วัน และก็ เค ทู แล้วก็ ความลึกตื้นอ่าสามารถปรับความลึกตื้นของ ปุ่ม อาร์ สอง แล้วก็ แอล สอง ได้นั่นเองนะครับ โดยรวมๆก็ มีมีเท่านี้นะฮะที่ที่ผมเอาไปให้เขาทำ อ่า ก็ส่วนเรื่องการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูกันอีกทีหนึ่งในเกมนะครับว่า มีการ delay ไหมมีลักษณะ การกดการอะไรมีความรู้สึกยังไงบ้าง ก็ เดี๋ยวไปรับชมในคลิปนั้นได้เลยครับ โอเคหลังจากทุกคนดูคลิปการเปิดกล่องของผมแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะมา test ในห้องซ้อมก่อนนะครับว่า มันไม่มี delay เลยนะครับผมผมจะลองลองกระโดดให้ดูเนี่ยอย่างทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมครับคือผมสไลด์เนี่ย มันคือมันตามมือมากเลยนะครับมันมันไม่ได้มี delay เหมือนตัวตัวก่อน คือเมื่อก่อนผมจะใส่เป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเสริมปุ่มเสริมของจอย พี เอส สี่ ด้านหลังนะครับที่มันจะมีตัวเสริม ตรงเนี้ยปุ่มเสริมที่มันเสียบกับ เสียบกับรูตรงเนี้ยลองรูข้างๆหูฟังซึ่งตัวนั้นมันจะมีความมี delay นิดหน่อยนะครับซึ่งบางทีมันในจังหวะจังหวะมันจะทำให้เราแบบ อ่าสู้ศัตรูไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันไม่ตอบสนองตามมือเราเนาะ อ่าก็อาจจะทำให้เราแบบ สู้ศัตรูไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งตัวนี้ผมรู้สึกว่าใช้แล้วมันติดมือมากเลยนะครับคือแบบไม่ว่าจะเป็นสไลด์กระโดดหมอบอะไรพวกเนี้ย มันติดมือมาก คือเวลาเราแบบ อะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่ได้มี delay อะไรเลยนะครับซึ่งมันผมคิดว่ามันมันตอบโจทย์กับผมมาก อ่า ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเกมจริงนะครับว่า ผมเล่นเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้จอยตัวนี้ในการเล่นเนาะก็เดี๋ยวไปดู gameplay ได้เลยครับ
Make it count. Reinforcements inbound.
โอเคครับและนี่ก็คือ gameplay ที่ผมเล่นโดยใช้จอย พี เอส สี่ ที่ได้ทำการโมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าการสไลด์การวิ่งการอะไรของผมมีความลื่นไหลมากกว่าตัวที่ผมเคยใช้เมื่อแต่ก่อนนะครับจะมีความแบบติดมือนะฮะแบบว่า จะลื่นไหลตามมือที่เรากดเลยนะฮะไม่ว่าเราจะกดสไลด์กดกระโดด หรือว่าอะไรก็ตามนะครับจะ
They lost visual on
มีความลื่นไหลมากกว่า ตัวที่ผมใช้ตัวเสริมจากตัวเมื่อก่อนนะครับก็ นั่นจะช่วยทำให้เรามีอ่าเขาเรียกอะไร มี gameplay ที่พลิ้วขึ้นนะครับ มีการตอบสนองกับนิ้วเราได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสทำให้เราได้เปรียบศัตรูนะฮะในส่วน ในส่วนนี้ พอสมควรนะครับ เพราะว่าเมื่อเราสามารถกดแล้ว มันสามารถลื่นไหลตามมือหรือว่าทัชแล้วมันติดตามมือของเราเนี่ย มันก็จะ มีความแบบเสถียรมากนะครับ ก็ มันก็จะติดมือเลยนะครับ ทุกคนเพื่อนๆ มันก็คือมันก็จะดีกว่าตัวอ่า เขาเรียกว่าอะไรตัวที่ใช้ปุ่มเสริมจากจอย พี เอส สี่ นะครับ ตัวที่มันเป็นปุ่มเสริมแยกเนาะ ซึ่งมีความ ตัวนั้นจะมีความ delay อยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งแค่ เพียงเสี้ยววิก็จะทำให้มีผลกับเกมนี้พอสมควรนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเกมนี้อาศัยความเร็วความ อะไรพวกนี้นะฮะ แค่มีความ delay เพียงนิดเดียวก็อาจทำให้เราเสีย จังหวะหรือว่าเสีย gameplay ไป ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่ผมได้มาแล้ว มันมีความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความตอบสนองกับมือผมได้ดีฮะ มันก็เลย ผมก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะดีสำหรับเพื่อนๆด้วยหลายๆคนที่อ่าอยากจะเอาจอย พี เอส สี่ ไปลองแปลงไปลองโมดูนะครับ ผมก็จะทิ้ง contact ของ พี่แกไว้ให้นะครับ ในส่วนนี้พี่แกไม่ได้รับทำแค่ พี เอส สี่ นะครับ เขาก็ทำเป็น ทั้ง พี เอส ห้า พี เอส สี่ แล้วก็ล่าสุดก็เห็นบอกว่าทำรับทำ Xbox ด้วยนะครับ แต่ว่าราคาก็จะต่างกันไปกันไปนะครับ ในส่วนนี้ที่ผมเอาไปให้พี่เขาทำให้นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้จะเป็นรวมค่าอุปกรณ์ รวมค่า ทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าช่างอะไรของเขา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เพียงแค่เรา มีตัวจอยไปให้พี่เขาทำให้ นั่นเองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นี่เป็นราคาที่รวมทุกแหละทุกอย่างแล้วนะฮะ อ่า ประมาณนั้น ก็เพื่อนๆก็มีจอยเก่าๆ พี เอส สี่ มือทรงมือสองอะไรเนี่ยครับ ก็เอาไปให้พี่เขาทำให้ได้ เพราะว่าพี่เขาก็รับทำ นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ